อันนี้หน่อใหญ่เลย พุดะ แต่ก็ สวัสดีครับพ้อกันยามเช้าครับมื้อนี้มาแต่เช้าเลยนะอากาศแบบ เสียงน้ำไหลนะครับมื้อนี้ก็สิเสียงค่อยแหน่จักหน่อยเด้อครับเพราะว่าผมอั่นลืมเอาไมค์มาเอาแต่กล้องมานะครับอ่ะจั่งใดไปเบิ่งนำกันครับป่าหน่อไม้ป่านี้ มาเทื่อแรกนะครับผมว่า คนบ่ทันมาดอกครับเพราะว่าฝนมันตกต่อกันอ่าสองมื้อแล้วนะครับคนน่าจะไปยกป่ากันนะครับเดี๋ยวผมหาหน่อไม้แล้วก็สิไป เบิ่งนำอยู่นะครับเพื่อได้ไปยกสะดุ้งเนาะอ่ะจั่งใดไปเบิ่งนำกันครับผม เขาเจ้าลังไปยกสะดุ้งกันเต็มเลย เบิ่งติหน่อแรกของมื้อนี้ครับ หน่อไม้ก็เลย พอมีแหน่ อือก็ได้ มีแต่หน่อใหญ่ๆมันก็สิโยนไปไว้ก่อนข้างทางพู้นล่ะ นี่มันใกล้ทางอยู่บ่พาไปดอก อือหน่อนี้บ่เอา บ่ใหญ่ปานใดครับ เบิ่งทางนี้ดู บาดมืดตึ๊บเลยทางนี้ บ่รู้ว่าในกล้องจะมืดบ่พี่ หน่อหนึ่ง หักเอาซะเกินนะครับเด้อ อื้อหือ หักสนั่นป่าเลยครับหน่อใหญ่แบบนี้ ทางไปเบิ่งทางนั้นกันครับ หม้องใดรกหลายก็บ่เข้า วันนี้มันมีกอไผ่บ่กี่กอนั่นนะครับไปนี่ฮอดพู้นละเขียวๆที่พี่น้องเห็นนั่นล่ะ หลังจากที่ ฝนตกลงสองสามมื้อต่อกันแล้วมื้อนี้ละรกก็สิ มีแดดแหน่จักหน่อย อื้อหือ ป่านี้ปีที่แล้วบ่ได้มานะ ทรงรกแท้ คันบ่มีคนหาซะเลยก็รกคักเลยเด้อครับ มีดต่อใหม่แล้วครับพ่อเฮ็ดให้แล้ว อื้อหือ อีกหน่อหนึ่งบาดเด้อครับเด้อ สองหน่อครับ มันก่อนี่แต่เก่า เออมันเคยมีก่อมันเคยมีเอ่อ หน่อใหญ่ ป๊าดว่ะหกแห้ง พูดนะ ปีที่แล้วบ่ได้หานะครับเพราะว่าปีที่แล้วผมขึ้นไปเฮ็ดงานเอ่อกรุงเทพ เบิ่งทางที่ อื้อหือ ห้อยคนเคลียร์เต็มเลย ตามก็บ่เอาดอกเอาบ่ได้ หน่อใหญ่มาก ไปครับ ย่างต่อกับบรรยากาศยามเช้าๆแบบวู้ มึง ขึ้นมาอีกแล้วครับ เมื่อกี้แดดกำลังออก บรรยากาศดีมากนะครับยามเช้า โอ้ งาไม้หัก หักก็มาหักยามคนมาพอดีนะ อืม มันอยู่หม่องป่าหกๆนี่ตื่นแน่นอนมาผู้เดียว มาหัก ย่างมาพอดีมาหักพอดีแต่มันก็กำลังสิหักกันหรอวะ อืม อืม สองหน่อครับอยู่นี่ อยู่นี่ก็สองครับข้างในข้างกัน ปึ๊บ อืม ขาดบ่ขาด โอ้โห สวยมากครับ พูดนะ อยู่ข้างในนี่โอ้อยู่เลิกแน่เด้อครับเด้อผมก็ยังยื้อบ่ค่อยถึงปานใด แต่ว่าหน่อใหญ่เลย พูดนะ แต่เก่าป่านี่ผมมานี่บ่ผิดหวังนะ หน่อใหญ่ ย่างต่อ กันก็สิมีแต่แถวนี้แหละครับ กอไผ่มันต่อกัน บางทีหามาช่วงแรกๆมันแบบ ห่างแน่ หน่อหนึ่ง อื้อหือ มีดเข่าดีครับ คอยหาไปนำกันถุงผ้าเดียวก็พอแล้วมื้อนี้ แต่ว่าถามว่าใกล้ได้ไปใกล้แล้วล่ะเพราะว่าอยู่ทางนอกผมก็เอาไว้หลายเติบนะ เพราะผมจะไปหายกสะดุ้งอยู่ นี่บ่บ่ได้เบิ่งสะดุ้งนะบ่ทันได้เตรียมพร้อมด้วยสะดุ้งก็ได้ มันขาดไปแต่เด้ สะดุ้ง บ่ใหญ่ดอกพอได้ยกนำเพิ่น <laughs> สะดุ้งเจ็ดศอกบ่แม่นบ่ประมาณเจ็ดศอกนี่แหละครับ อืม ฮอยคนมาหาหน่อไม้ครับ ไปไปต่อนั้นอีกจักหน่อยครับเดี๋ยวก็สุดป่าแล้ว พุ่น โอ้ นอนั่นแหมคือใหญ่แท้ อืม อืม เป็นไงทางนี้ โอ้บ่ทันออกเพราะปานใดครับ ไปครับ ถอยทับ กลับบ้านกันครับได้หลายอยู่ดอก เดี๋ยวผมไปเก็บอ่าอยู่ทางนอกใส่กัน หน่อไม้ใหญ่มันอยากออกห่างแหน่จักหน่อยครับ ผลงานมื้อนี้ครับพี่น้องครับ ได้หลายเติบ เกือบเต็มถุงแล้วครับ ป่านี่มันป่าบ่กว้างเนาะครับบ่รู้ว่าจะไปป่าได้อีกนะเพราะว่า เมื่อวานผมก็ไปหาเบิ่งเบิดแล้วนะครับมันก็บ่มีนะครับมันยังบ่เกิดนะบางทีฝนบ่ทันได้ตกว่างั้น สี่มื้อคืนหลังนะครับคนแบบหาคักเลยนะครับหน่อไม้ก็เลยมันเกิดเกิดบ่ทันนะครับเอาครับพี่น้องครับสำหรับมื้อนี้นะครับฝากพี่น้องสู่ผู้สู่คนไว้เพียงเท่านี้ครับผม ไว้พ้อกันมื้อหน้าครับ สวัสดีครับ มีผลงานมื้อนี้ อืมได้ประมาณนี้ละ